พี่เก๋ฮะพี่เก๋ เก๋พี่
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่
โต๊ด สันโต๊ด สู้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  สู้สู้ เจมส์
มากเลยเนาะ
อามาด ไอ้เกาหลีเกาหลีชื่อเกาหลีชื่อฮะ
ลูกพี่เตยพี่นัทลูกพี่เตย พี่แมนยังไงพี่แมนพี่แมนนี่ อย่าลืมนะเรามาทำสัญญา พี่เซียนนู่นพี่เซียนไปนู่นแล้วพี่เซียนอ่ะ
ไปแล้วมั้ง
โย พี่เจมาแล้วนะ
นี่ ลงมาเนี่ย
ได้ลงไหมพี่เจอ่ะ
ลงแล้ว คือมาฝากผม ไปเหรียญ
นั่นแหละ
มักไปไม่ได้ของมาส่ง ขอบคุณครับ
เอ๊ะวิงเลียมไปยังไง วิงเลียมไปยังอ่ะยังไม่เห็น